สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube เรา วันนี้เรามาเทคอนกรีตนะครับ มาเทคอนกรีตถนน เทไปแล้ว2รถนะครับ รถที่3อยู่ด้านหลังผมนี้กำลังจะเทนะครับ แต่ปัญหา เกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับหน้างานของเราก็คือ เจ้าที่อยู่บนฟ้านะครับ มาแล้วนะครับ เริ่มตั้งต้นตั้งเขามาแล้วนะครับไม่รู้ว่า จะตกหรือไม่ ตอนนี้ก็ให้ ทีมงานนั้น เตรียมผ้ายางรอไว้แล้วนะครับ หลักการเทคอนกรีตนะครับถ้ามีฝนตกหรือเหตุที่ไม่คาดฝันเราต้องหาวัสดุ คลุมหน้าคอนกรีตเรานะครับเพื่อที่ไม่ให้มัน โดนน้ำฝนเพราะว่า หน้าปูนที่เราปาดเรียบไว้นั้น จะไม่เรียบนะครับแล้วก็ไม่สวยนะครับ บรรยากาศ ก็โอเคอยู่นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผม ไลฟ์ไปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะอากาศดีพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มก็ ฟ้าก็เริ่มร้องแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มร้องแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในการเทคอนกรีต รถที่3นะครับ ตามมาเลยครับ วันนี้เราก็มาเทคอนกรีตนะครับเป็นเลนประกบนะครับ เมื่อวานทีมงานก็ทำการลองทรายไว้แล้วนะครับ ลองทรายตีแบบไว้เมื่อวาน เดินหน้าเดินหน้า ทีมงานก็กำลังเทนะครับเทแข่งกับเวลาครับ ครับ ฝนก็กำลังมา คอนกรีตก็จะเทนะครับ เราสั่งไว้2รถนะครับ รถที่กำลังเทแล้วก็อีกรถหนึ่งก็จะเป็นรถ6ล้อนะครับ เราก็สั่งหยุดแผ่นปูนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารอดูสถานการณ์ก่อนว่า หน้างานเราพร้อมที่จะเทต่อหรือไม่ ถ้าฝนตกมาก็ทำงานค่อนข้างลำบากนะครับ นี่เป็นจอยที่เทเมื่อเช้านะครับเราจะใช้โฟมหรือกระดาษชานอ้อย ในการวางจอยนะครับ วางจอยคอนกรีตนะครับ ส่วนนี้เป็น ถนนที่เราเทเลนประกบเมื่อเช้านี้2รถนะครับ รถที่3ก็กำลังเท ก็เทเสร็จไปแล้วนะครับรถที่3ก็จะเหลืออีกรถ เล็กนึงนะครับรถเล็กรถหนึ่ง จำนวน3คิวนะครับแล้วก็เราจะเบรกไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ฝนก็กำลังตั้งเขา มาที่หน้างานเราด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ ผ้ายางนะครับ ต้องเตรียมผ้ายางไว้คลุมคอนกรีต กันไว้ก่อนเพื่อที่จะ รักษาผิวหน้าปูนเรานะครับ ไม่ให้มันลายนะครับถ้าลายแล้วก็ซ่อมยากนะฮะ เป็นบรรยากาศสดๆครับ หน้างาน จอยกลางเราก็ต้องตัดไว้เพื่อหยอดยางผสมทรายนะครับ เพราะว่า เราจะบังคับให้เขาแตกอยู่ที่ ตรงกลางจอยระหว่างแผงนี้กับแผงนี้นะครับ ระหว่างสองแผง บรรยากาศสั้นๆครับ บรรยากาศช่วงสายครับ ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับอากาศค่อนข้างร้อน อบอ้าวเลยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ คลิปหน้ามีอะไร เดี๋ยวลงให้ดูครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ